สวัสดีครับ พบกับ Tiger Win ที วี อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะมาคำเตือนนะครับ แจ้งเตือนเรื่องกล้องนะครับ อันนี้มือถือนะครับสำหรับคนที่เป็นไรเดอร์เนี่ย ส่วนมากก็จะติดมือถือไว้กับตัวของแฮนด์ใช่ไหมที่จับมือถือนะครับ ที่จับมือถือเนี่ยมันจะมีอาการสั่นอยู่แล้ว เมื่อเวลาเราขี่บนถนน ต่อให้ถนนเรียบมันก็สั่นถูกปะปัญหาที่โทรศัพท์รุ่นใหม่ๆที่ที่ติดตัวของเซนเซอร์เป็นที่เป็น โอ ไอ เอส นะครับ เซนเซอร์ โอ ไอ เอส ก็คือว่าเป็นเป็นฮาร์ดแวร์ มันเป็นแบบกล้องเนี้ยมันเป็นฮาร์ด คือยังไง มันจะมี อี เอส ถูกปะ อี เอส เนี่ยมันจะเป็นซอฟต์แวร์นะครับในในตัวในตัวของแอปพลิเคชันกล้อง จะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเลนส์กล้องนะครับ แต่ว่าบางมือถือบางรุ่นเนี่ยเขาใส่ โอ ไอ เอส มาให้ อย่างพวก vivo พวก เอ็กซ์ ห้าสิบ ใช่ไหม หรืออ่า เอ ห้าสอง ห้าจี หรือ สี่จี หรือพวก iPhone นะครับ หรือ Mi สิบเอ็ด ที่ผมเห็นมา Mi สิบ ที Pro ก็ก็เป็น โอ ไอ เอส นะรู้สึก คือไปหาข้อมูลก่อน ก็โทรศัพท์พวกนี้จะบอกว่าเมื่อมันเป็น โอ ไอ เอส นะครับ ตัวของเลนส์กล้องเนี่ย มันเหมือนมันจะลอย มันจะลอยอยู่ เพราะว่ามันเป็นการสั่น มันจะลอย มัน มันเหมือนมันจะไม่ติดกับอะไรนะครับ มันจะลอยอยู่แล้วมันทำให้เมื่อเราไปเกิดอาการมือถือเนี่ยสั่นมากๆบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆเข้าเนี่ย ไอตัวเลนส์ตัวนี้มันเสียหาย ไอเซนเซอร์เลนส์ตัวนี้เสียหาย เป็นมาเยอะมากเลยนะ ในกลุ่มไรเดอร์ทั้งหลาย แต่บางคนอาจจะไม่ได้มาบอก แต่บางคนมาบอก บางคนก็รู้ แต่อันเนี้ยก็มาแจ้งให้กับ เอฟ ซี ผมได้ฟังว่าการที่ใช้มือถือแล้วมือถือเครื่องนั้นเลนส์กล้องเป็น โอ ไอ เอส นะครับ ยิ่ง vivo เนี่ยบางรุ่นเนี่ยเป็นทั้งเลนส์กล้องหน้าก็เป็น โอ ไอ เอส กล้องหลังก็เป็น โอ ไอ เอส แนะนำอย่าติดบนแฮนด์มอเตอร์ไซค์ให้แขวนไว้ที่คอนะครับ หนึ่งแขวนไว้ที่คอเนี่ยเราสามารถเอาใส่สมมุติเราใส่กระเป๋าเอียงถูกปะกระเป๋าเอียงแล้วก็สอดไปได้นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ส่วนมากผมใช้ตัวของอ่าสายคล้องมากกว่า การใช้สายคล้องเนี่ยมันสะดวก หนึ่ง ถ้ามือถือเราถนัดเราเราเราจับมือซ้ายถูกปะแฮนด์ซ้าย อันเนี้ยเราก็จับเสร็จแล้วอะเมื่อเราต้องการปล่อยมือถือเราก็แค่ปล่อยนะครับ มันก็ร่วงลงไปโดยการมีสายคล้องตัวเนี้ยดึงอยู่ ก็ไม่ไม่ไม่ต้องเป็นห่วงว่ามันจะร่วงลงถนนหรือเปล่า ถ้าสายคล้องไม่ขาด สายคล้องก็ควรตรวจสอบทุกๆครั้งก่อนที่จะออกไปวิ่งงาน หรืออาทิตย์ละครั้งอะไรควรสังเกตให้บ่อยนะครับ แล้วก็อย่าลืมคีบสายคล้องด้วย ผมเคยลืมคีบพอปล่อยไปปุ๊บเอาใช่ไหมมือถือลงไปที่พื้นแล้ว แต่พอดีเราใส่เคสนะครับ ยังไงก็ เคสก็สำคัญสำหรับมือถือณปัจจุบัน สายคล้องผมแนะนำมอเตอร์ไซค์แล้วก็เวลาคุณฟังแล้วหลายๆคนก็จะบอกว่าอ้าวแล้วจะดู จี พี เอส ยังไง ผมไม่ค่อยดู ผมใช้ฟังนะครับ การฟังจะดี มันจะมีสมาธิในการขี่มอเตอร์ไซค์ ถ้าเราดูสายตาเรามองปุ๊บหนึ่ง แล้วเสี้ยววินาทีข้างหน้ามันเกิดอุบัติเหตุได้เลยนะ แม้แต่รถยนต์ที่ผมเคยขับก็เคยเป็นเพราะว่าแบบเผลอนิดเดียวก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้เลยนะครับ เราใช้ฟัง เพราะเรามีหูฟังบลูทูธ นี่หูฟังบลูทูธที่ผมเคยแนะนำไปก็นะครับ เดี๋ยวผมมาลองรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่ง ใช้ดีมาก คือ คือมันสะดวกตรงที่ว่าคุณแค่ฟัง มันจะมีจังหวะแค่ว่าถ้าสมมติว่า คุณจะเลี้ยวซอยสาม มันจะบอกก่อนประมาณ ห้าสิบ เมตร หรือถึง หนึ่งร้อย เมตร มันจะบอกว่าเลี้ยวซ้ายข้างหน้า ใช่ป่ะ แต่คุณยังไม่ได้เลี้ยวซอยนี้นะ คุณขยับไปนิดหนึ่ง แล้วคุณจะ คุณจะชินกับมันเลยอ่ะ คุณใช้กับมันเสี่ยงกับ Google Map บ่อยๆ แล้วคุณจะชินกับมัน แล้วมันจะปลอดภัยนะครับ ถ้าคุณติดเนี้ยบ่อยๆอ่ะ อันตรายแล้วก็อย่างหนึ่งคือเลน เลนมือถือพอเซ็นเซอร์พังมันใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้คุณต้องไปซ่อมนะครับ ถ้าอยู่ในประกันก็อาจจะเคลมได้ ส่วนมากเคลมได้อยู่แล้ว ผมมองว่าเพราะว่ามันเป็นข้างในเรา เรา เราก็อย่าบอกเขาว่าเรา เราวิ่งงานถูกปะ ตอนไปเคลมเราก็ถอดเสื้อไรเดอร์ออกให้หมด บอกว่าอยู่ดีมันก็เป็นอะไรไม่รู้ ก็เคลมนะครับ แต่ว่าถ้าหมดประกันก็ต้องซ่อม บางยี่ห้อแพงนะครับ ตัวเลนส์กล้องเนี่ยแพง สามถึงสี่พัน ก็อาจจะมีพวกตระกูลมี่ ตระกูลหลายตระกูลอะ ซัมซุงที่ราคาสูงๆ มันก็จะเป็น โอ เอส ซะส่วนใหญ่แล้วเดี๋ยวนี้ iPhone ก็จะเป็น โอ เอส ซะส่วนใหญ่แล้วนะครับ วันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังนะ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กด Subscribe ช่อง เอ็ม เอ็น ที วี นะครับ สวัสดีครับ